เดี๋ยวเอามา
โอ้ลูกใหญ่อ่ะพิมพ์ลูกใหญ่ด้วยอ่ะลูก
ไม่ไม่
มาพ่อทำให้ไหมอ่ะลูกโอ้ลูกใหญ่มากพ่อทำให้ลูกไปจับกับพี่ปิ่นไหม เอาให้ปิ่นไปเล่นบ้างมาปิ่นมาทำให้ลูก
มามาจงมามาจง เตรียมตัวเป็น ไม่โดนเลยด้านหน้าเนี่ยด้านหลังโดนหมดอ่ะ เฮ้ย อันใหญ่เต็มเลยของพี่อ่ะ
เอาน้องปิ่นจะทำด้วยไหมลูก ลองทำไหมลองทำไหมน้องอ่ะลูก หนูไม่ต้องวีเลงขนาดนั้นก็ได้พี่ปิ่นเออเห็นไหมมันออกเยอะเลยลูกเห็นไหม
ไปเก็บบ้างอ่ะด้านหลัง ไปเก็บบ้างด้านหลังมันมีแล้ว เอาเล่นเกมแบบว่า
พิมพ์อย่าเข้ามาใกล้นะลูกเนี่ยโดนมือเดี๋ยวสกปรกค่ะ เออน้องพิมพ์เล่นบ้างลูก น้องหมุนเบาๆไม่ต้องหมุนแรงๆหรอกลูกมันก็ไปตามลมมันเองอ่ะลูกหมุนช้าๆพอ